วันนี้ฝนตกหนักมากครับวันนี้ ครับนะนะ ตอนนี้ผมได้ขึ้นมานั่งอยู่บนนั่งร้านนะครับ นั่งร้าน วันนี้มาคนเดียวครับผม นะครับ มาตั้งไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาอีกแล้วครับต้องขยับอีกแล้วครับ ฝนตกครับฝนตกแรงมาก โอ้โหนะครับนะนะ ไม้แรกก็โดนฝูงปลากระมังถล่มครับวันนี้ฝนตกหนักๆครับ ไม้แรกตีเบ็ดจะไม่ทันเสร็จเลยครับได้มาขึ้นมาแล้วสี่ห้าตัวนะครับ อันนี้เพิ่งจะได้ถ่ายครับ ครับนะนะ ผมนั่งอยู่บนนั่งร้านนะครับ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับจะท่วมนั่งร้านแล้วครับ ฝนตกหนักมากครับ ครับนะนะ ตอนนี้ผมได้ย้ายไปตั้งอยู่ตรงรถนะครับ แท่นท่วมไปแล้วครับ นั่งร้านท่วมไปแล้ว เดี๋ยวเราได้เด็กมาก็ค่อยย้ายครับ น้ำขึ้นครับเรื่อยๆครับฝนตก ไม่หยุดเลยครับนั่งละแท่นบนแท่นได้สองชั่วโมงครับ ไม่ไหวครับ น้ำท่วมแท่นครับก็เลยงัดขึ้นมาไว้ตรงนั้นก่อนครับเดี๋ยวรอเด็กๆมาก่อน ครับอยู่กับน้าสามคนนะครับ ตกไม่ยอมหยุดนะครับนะนะ มาแล้วครับนะนะแต้มแรกนะครับผม วันนี้อ่างมะพร้าวถึงครับฝนตกครับ อยู่กับนานาสามท่านนะครับวันนี้ มาแล้วครับนานา แต้มที่สองนะครับ ก็ปลาก็เข้าเรื่อยๆครับตอนนี้ อยู่กับนานาครับ นานาก็วัดกันเพลินเลยครับตอนนี้ นาก็ได้ตัวมาแล้วครับปลากระมังนะครับ มาแล้วครับนะนะ แต้มที่สามนะครับ นี่ เวลาประมาณบ่ายโมงครับ หน่อย มีแดดแล้วครับแดดออกแล้วครับเริ่มหยุดแล้ว ครับนะนะแต้มที่สี่ครับ มาแล้วครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่หลุดไปนะครับ หลุดไปสองครับตัวใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งครับ ก็รอชมกันต่อไปครับผม ไปแล้วนะครับนะนะ แต้มที่ห้าครับ นี่ ไซส์ประมาณสี่ห้าขีดนะครับ มาอีกแล้วครับนะนะ แต้มที่หกนะครับวันนี้ ไซส์เราแรกกันนะครับ ไม่หนีกันเลยครับ
โอ้แป๊บเดียวน้ำมันขึ้นมานี่เลย
ครับแต่น้ำน้ำขึ้นเรื่อยๆครับน้ำท่วมบาแล้วครับ นี่ครับแพผมจะอยู่ทางนู้นนะครับ
น้ำมันขึ้นมานี่แล้ว
แพผมก็ ที่ผมยกขึ้นมานะครับที่แรกมันจมน้ำครับอยู่ฝั่งทางนู้นครับ จมน้ำก็เลยย้ายขึ้นมาบนบกครับวันนี้ อันนี้ก็กดเรื่อยๆครับกดเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับปลา มาแล้วนะครับนะนะ แต้มที่แปดครับผม
ไอ้นั่นมันบ้าหรือเปล่า เอามา
ครับนะนะมาแล้วนะครับแต้มที่เก้าครับ วันนี้สวยๆเลยครับผม ฝนตกครับตกไม่หยุดครับตกทั้งวัน
ลำไปตรงนู้นนะ
ครับนะนะ ผลงานวันนี้ครับเก้าแต้มครับผม ผมต้องกลับบ้านก่อนครับผม ครับนะผลงานครับวันนี้ วันนี้เก้าแต้มครับกดไปประมาณสิบสามทีครับ หลุดไป สามสี่ตัวนะครับ นี่ ก็ฝนตกครับก็เลยกลับบ้านครับเดี๋ยว น้ำท่วมบ่อที่บ้าน ท่วมบ่อครับปลามันออกจากสระครับก็เลยจะมากั้นบ่อก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับผม